สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ 4 มีนาคม 2025 นะครับ วันนี้Fear Greed Index อยู่ที่ 15 จากเมื่อวานนี้ 33 กับบรรยากาศของตลาดคริปโตที่ไม่ต้องพูดกัน เหวี่ยงเหมือนเหวี่ยงยิ่งกว่าช่วงนั้นของเดือนนะบรรยากาศของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้ปิดตลาดก็สภาพเหมือนปลาสำลักน้ำ ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาดาวโจนส์นะครับ ปิดตลาดร่วงไป 649 จุด S&P 500 ร่วงไปกว่า 100 จุด NASDAQ เกือบ 500 จุดนะครับ ล่าสุดคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตออกมาลงความเห็นถึงแผนภาษีลุงทรัมป์แผนภาษีสินค้าแคนาดาเม็กซิโก 25%คุณปู่บอกว่าแผนภาษีแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับ Act of War การประกาศสงครามกับ 2 ประเทศนี้นะครับ ปู่พูดงี้เพราะอะไร ล่าสุดเมื่อคืนนี้ลุงทรัมป์ออกมา confirm แล้ว แผนภาษีสินค้า จีน แคนาดา เม็กซิโก 4 มีนาคมเวลาสหรัฐอเมริกาก็คือวันนี้นะจีน 10บวก10 แคนาดา เม็กซิโก 25%ตอนนี้ไม่มีเปลี่ยนแผนแล้วนะครับ ส่วนภาษีแบบ reciprocal ภาษีที่ประเทศไหนคิดอเมริกาเท่าไหร่ อเมริกาก็จะคิดเพิ่มหรือคิดเท่ากันเท่านั้นนะหลายประเทศคิดภาษีสินค้ากับอเมริกา แต่อเมริกาเนี่ยไม่ได้คิดภาษีนำเข้าสินค้า แต่หลังจากวันที่ 2 เมษายนเนี่ยลุงทรัมป์บอกขึ้นให้หมดให้เท่าเทียมกันนะครับผลกระทบกับตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกาตอนนี้เริ่มขึ้นแล้ว ข่าวนี้เขียนว่าพื้นที่บริเวณชายแดนแคนาดาเม็กซิโก ความที่ตอนนี้ผักผลไม้เริ่มมีราคาแพงขึ้น คนเริ่มกักตุนเนี่ยร้านอาหารบางร้าน โดยเฉพาะในเขตชายแดน ไม่กล้าลงราคาในเมนูอาหาร เพราะไม่รู้ว่าราคาหลังจากที่มีการขึ้นภาษีเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน อาจจะ 10% 15 20 25%หรือเปล่านะครับ และถ้าซัพพลายเออร์รายย่อยในสหรัฐอเมริกา ไม่สามารถซื้อสินค้าเกษตรจากเม็กซิโกได้เนี่ย เขาบอกว่าถั่วแตงกวา bell pepper พริกหวาน มะเขือเทศ ผักต่างๆ จากเม็กซิโก จะถูกปล่อยให้ตาย เพราะเก็บขึ้นมาก็ขายไม่ได้นะส่วนคนอเมริกันข่าวเขาบอกว่า expecting higher prices that could unnerve the Fed เตรียมรับแรงกระแทกจากราคาข้าวของที่กำลังจะแพงขึ้น ซึ่งอาจจะแพงจนแบบสะเทือนไปถึงเฟดถึงลุงเจริญนะคนใหม่ที่เข้ามาต้องเข้าใจนะครับ Daddy ทุกสถาบัน คนที่มีผลกับพอร์ตเรามากที่สุด ทั้งพอร์ตทองคำพอร์ตคริปโต พอร์ตหุ้นเนี่ย คือลุงเจริญ และถ้าตัวเลข ดัชนีราคาผู้บริโภคในอนาคต มันเป็นขาขึ้นจนอย่างที่ข่าวเขาบอก unnerve the Fed ทำให้เฟดตกใจทำให้เฟดร้องจากเนี่ย พวกเรานักลงทุนผู้ชายอกสามศอกมีซิกแพค อาจจะร้องกรีดได้ นะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ลุงทรัมป์ออกมาทวีตเตือนนะบน Truth Social เตือนชาวนาในสหรัฐอเมริกาแกบอกว่า ถึงชาวนาในสหรัฐอเมริกา เตรียมปลูกผลผลิตเพื่อขายเฉพาะในสหรัฐอเมริกาได้แล้วนะ ภาษีสินค้าแบบเท่าเทียมกันจะเริ่ม 2 เมษายน Have fun นะครับ คือที่ลุงทรัมป์เขียนเนี่ย สหรัฐอเมริกาเราทราบดีเป็นประเทศที่นำเข้ามากกว่าส่งออก นะลุงทรัมป์ออกมาปลุกใจปลุกจิตใต้สำนึกให้ชาวนาในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เร่งผลผลิตเพื่อการเกษตร แต่ขายให้คนในสหรัฐอเมริกาขายโฟกัสขายในอเมริกาและราคาสินค้านำเข้าเนี่ยมันก็อาจจะแพงขึ้นอีกด้วย 2 เมษายน reciprocal นะชาวนาต้องช่วยกัน นะครับ เพื่อนๆนึกภาพ คนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาที่ดูช่องนี้ จะเข้าใจ 100% ทุ่งนาส่วนใหญ่ เจ้าของไร่เนี่ยเป็นคนอเมริกันก็จริง แต่คนที่เก็บผักผลไม้เนี่ย ไม่ใช่ฝรั่งตัวขาวๆหน้าเหมือนจัสตินบีเบอร์ ส่วนใหญ่เป็นคนเม็กซิกันเป็นคนต่างด้าวเข้ามาเก็บ นะ แล้วตอนนี้ตำรวจตม.นะตม.สหรัฐอเมริกาตำรวจไอซ์ จับต่างด้าวส่งกลับประเทศเป็นเรทที่สูงที่สุด นะเพราะนั้น ถ้าชาวนาหรือพวกชาวไร่ที่ถูกส่งกลับไม่มีแล้ว คนที่จะมาเก็บพืชผักผลไม้ก็ต้องเป็นคนอเมริกันซึ่งแน่นอนค่าตัวต้องแพง นะ ข้าวของที่นำเข้าก็แพงขึ้น บรรยากาศตอนนี้เนี่ย ถึงแม้ลุงทรัมป์จะบอกว่า ช่วงแรกอาจจะเจ็บแต่ระยะยาวทุกอย่างจะโชติช่วงชัชวาลเนี่ย เราไม่รู้อนาคตจะเป็นไงแต่เป็นอะไรที่น่าจับตามากๆเป็นบรรยากาศที่ ส่วนตัวเนี่ยเพื่อน ผมกล้าเดาเลยว่า อีกไม่นานภาษี 25% เม็กซิโกแคนาดาเนี่ย ต้องมีการยุติ ส่วนตัวเชื่ออย่างนั้น 100% คิดว่า ถ้า ขึ้นระยะยาวเกิน1ปีเนี่ย แตกแน่นอน อเมริกา แตกพอร์ตก็แตกมันจะเหมือน กรุงศรีอยุธยาถูกล้อม นะครับ ส่วนของตลาดคริปโตกาวเยอะมาก กาวเยอะจนอ่านไม่ไหว ศุกร์นี้เมื่อวานนี้เราพูดไปแล้ว Crypto Summit ทำเนียบขาว 7 มีนาคม แถมหน่วยงาน SEC นะครับ ประกาศยุติ สืบสวนสอบสวนเพื่อดำเนินคดี กับ Crypto Exchange Kraken และกับบริษัท Web3 Yuga Labs บริษัท ที่ทำ Bored Ape Yacht Club NFT รูปลิง จากเดิมที่ 2 ปีที่แล้วมีข่าวว่าสืบสวนสอบสวน ตอนนี้ยุติทุกอย่างแล้ว แล้วก็อีกหลายกาวหลอดเล็กหลอดน้อย เยอะไปหมด แต่ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่า แผนภาษี 25% วันที่ลุงทรัมป์ประกาศยุติแผนเนี้ย ตลาดจะกลับมาเขียวขจี เชื่อว่าอีกไม่นาน นะ เพื่อนๆที่ตามข่าวภาษีลุงทรัมป์ข่าวล่าสุดก็มีข่าวที่บอกว่าลุงทรัมป์จะยุติการช่วยเหลือ ทางทหารกับยูเครนเนี่ย คิดยังไงมีการวิเคราะห์ยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Dili ka kagawas kay sapa sila. Okay. Aprihe. Kayawa. Abre. Ihandos dire. Dili ka kagawas kay sapa sila.